สวัสดีครับพวกเรา DOM ครับผมดำครับ
กอล์ฟอายครับผม
เอสโซ่ครับ
กลับมากับรายการโกงมั้ยครับ
โกงไหมครับ
EP ที่ 3 แล้ว เป็นรายการแรกเลยนะของช่อง DOM เนี่ยก็จะเป็นรายการที่พวกเรารวบรวมคำถามที่ทุกคนได้ส่งมาก็จะถามว่าแบบเอ้ยอันนี้โกงไหมอันนั้นโกงไหมอะไรเงี้ย
จะมาตอบคำถามและลองให้ดูครับผม
หลังจากนี้รายการโกงมั้ยครับเนี่ยผมก็จะไม่ได้อยู่ในรายการแล้วผมจะส่งต่อให้กับเอสโซและกอฟนะครับผมดำเนินรายการต่อไปสนุกเหมือนเดิมครับแค่ผมไปทำรายการอื่นต่อโอเคงั้นเดี๋ยวก็วันนี้ไปลองโกงกันเลยครับปึ๊บ
ไปลองโกง
ไม่ใช่ไปลองอะไรนะ
โอเคพี่คะช่วยตรวจสอบหน่อยไม่รู้ว่าโกงไหมจากที่เขาให้ดูมามันเป็นเว็บสุ่ม True Wallet เราก็ทำการเข้ามาเลยเฮ้ยแค่ใส่เบอร์อะสมัครสมาชิกได้แล้วโอเคเข้าสู่ระบบครับปึ๊บ
ไม่มีรหัสผ่านเหรอ
ไม่มีรหัสผ่านครับผม
นี่จะเอาเบอร์ใครมาใช้ก็ได้ดิ
เขาบอกว่า True Wallet 0 บาทตอนนี้ก็คือตอนนี้ในเบอร์สมาชิกผมอะก็คือยังไม่มีเงิน
เดิมพันพนันออนไลน์ก็มีด้วยลองคลิกดิโอ้โอ้โอ้กลับเลยลองอ่านวิธีเติมเงินนะ
อุ้ยเปลี่ยนเป็น SA อะไรเนี่ย ของขวัญเป็นอั่งเปาอีกแล้วนะทุกคน
ไม่รู้ปลายทางอีกแล้วครับหาวิธีติดต่อไม่ได้อีกแล้วอะ
ก็รอบนี้เราเติมเท่าไหร่ดีเขาบอกว่าสุ่มครั้งละ3
ค่าสุ่มมันเท่าไหร่
บาท
อ่ะ100 ครั้งไป
โอเคครับผม
ถ้าเปอร์เซ็นต์ที่จะได้มันสัก 1% ใน100ก็พอมีโอกาสอยู่อ๋อสำเร็จ
โอเคสำเร็จครับผมเรามีเงิน 300 บาทในเว็บแล้ว
300 บาท ดูดิ10 บาท50 บาท100 บาท500 บาท 1,000 บาท5
เฮ้ย
บาท
แทบจะไม่มีเกลือเลยทุกคนเอาอีกแล้วโอ้ยมินิเกลือเยอะมีศูนย์เต็มเลย
สุ่มไม่ได้ wallet นี้ได้เงินข้างในป่ะเอาไหนบอกครั้งละ3 บาท
ก็อันนี้ไงครั้งละ3 บาท
มันเกลือ
ไปสุ่ม10 บาทปะ
มี5 บาทอยู่ไง
อันเดียวเอง
มีโอกาสขาดขอเปิดก่อนเลยนี่ผมจะหมุนมาลงอันนี้เลย500เว้ย
โอเคมา เฮ้ยทุกคนเท่าทุน
เฮ้ย
<laughs> เท่าทุน
ควรดีใจไม่ได้เท่าทุนเนี่ย
ก็300เท่าเดิมอ่ะตอนนี้นะ
มันไม่ได้เพิ่มไม่ได้ลดไงมันมีความเสี่ยงอยู่อะ
เรียบร้อยครับทุกคน
ดวงมึงไม่ดีไง
<laughs> ตอนนี้เราเสียไป5
ดวงมึง
บาท
จะเอา500เนี่ย
โอเคเราต้องปั่นไปนะเฮ้ยผมว่ามันเริ่มแปลก
เอาไปทำบุญเก้าวัดกันดีกว่า
เฮ้ยผมว่ามันเริ่มแปลกๆอีกแล้วผมว่ามันเริ่มแปลกๆอันนี้มีเบอร์ผมด้วยนะ
เดี๋ยวขอดูประวัติสุ่มเลย เอ้ยเบอร์เรานี่ใช่ป่ะสุ่มแล้วได้5
ใช่
บาท10 บาทโอ้โห
โอ้ทุกคนเราเท่าทุนเรื่อยๆเลยนะ
เหลือ 200 เดี๋ยวเราหมุนไปเรื่อยๆนะดูดิว่าแจ็คพอตจะแตกไหม
เอา ไป อ๋อเหี้ย เฮ้ยเงินลดนะทุกคนเมื่อกี้คือเอโซเขาพยายามกดรัวๆนะเหมือนแบบว่ามันเริ่มขี้เกียจกดแล้วอะจาก 140 กว่าบาทนะครับเหลือ90
เรา
บาทแล้วก็ยังกดรัวๆอีกนะฮะกดรัวใช่ไหมมันก็จะคูณตัวเลขไปครับทุกคนแต่เราสุ่มสามารถสุ่มได้แค่ทีเดียวนะฮะถอนได้ถอนไม่ได้ไม่รู้แต่โกงการสุ่ม
ใช้กินเงินได้อะ
ใช่แต่ตอนนี้เราถอนเงินไม่ได้แล้วหน้าเว็บเพจของเขาก็ดูเหมือนกับว่าหน้าเพจนะครับมีความเคลื่อนไหวล่าสุด
3 เดือนที่แล้วอ่ะมีคนคอมเมนต์นะว่าเสียตลอดคือไม่ได้อัปเดตแล้วคือเหมือนทำเว็บแล้วก็ปล่อยทิ้งไปแล้วนะครับ
อะไรอะสุ่ม wallet ได้แต่5
ล็อกแค่
บาทครับล็อก
ให้ดูกันเอาเองครับคิดกันเอาเองว่ามันเป็นยังไงนะ
ใช่ครับใช่ตอบคำถามเลยหนูไม่รู้ว่าโกงไหมโกงครับทุกคนโกงเลย
ก็จริงๆก็ให้ดูกันเอาเองแหละจากที่เราทำก็ไปตัดสินเอาเองเห็นกันอยู่ว่ามันเป็นยังไงนะครับคือมันก็ต้องเอาเงินมันอ่ะมันต้องเอากำไรอ่ะถ้าไม่งั้นมันจะเอาเงินจากไหนมาแจกต่อให้เป็นเว็บจริงก็เถอะมันต้องหมุนจนได้กำไรอ่ะถึงจะแจกใช่ครับ
ใช่ แต่อันนี้มันก็เกินไป
พี่ครับผมเจอเว็บสุ่มบัตรการีน่าอยากรู้ว่ามันได้จริงไหมครับพี่ เว็บอะไรเดี๋ยวเราไปดูเว็บกันเลยแล้วกันครับหน้าเว็บสวยหน้าเว็บสวยแบบนี้
หน้าเว็บสวยนะครับผม
ไม่ได้มีแค่การีน่านะมีระบบเติมเกมให้ด้วย Ragnarok Free Fire ต่างๆเติมได้ทุกเกมเลย
ฮะ
Valorant เว็บนี้นะครับเราเติมอีก500ไปเลยได้100รอบปะ
น่าจะได้นะนี่
สแกน QR code เลยนะง่ายมาก
QR code นะดูเป็น QR code พร้อมเพย์นะครับ
ไม่ใช่ชื่อบริษัทนะ
บัญชีบุคคลนะครับผม
1-3 นาทีครับจับเวลาครับ
รอ เข้าแล้ว
เข้าแล้วแต่ว่ามีเศษให้ด้วยนะแถมจุด72
โอเค
สตางค์ให้ด้วย
โอเค
โบนัสปะวะเนี่ยสถานะติดต่อทีมงานเอ๊ะทำไมติดต่อทีมงานวะเครดิตยังไม่เข้านะ
เอ้าเครดิตยังไม่เข้าก็คืออะไรอ่ะยังไงอ่ะเป็นการเติมเงินที่เป็นระบบอัตโนมัติที่เรายังต้องติดต่อทีมงานอยู่นะฮะผมเติมเงินเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
500 บาททีมงานครับ
สถานะบอกให้ติดต่อทีมงาน
Facebook Fanpage แล้วกัน
โอเค
มีรีวิว1รีวิวนะ5 ดาวเป๊ะเลยเติมเงินไม่เข้าค่ะไม่มีไม่เข้าค่ะ
5 ดาวด้วย
<laughs> ทำไมตอบแบบแปลกๆเนาะ
คือเขาบอกกับคนที่มาคอมเมนต์ว่าถ้าโอนผ่านบัญชีธนาคารต้องให้แอดมินเพิ่มยอดให้ซึ่งก็คือต้องให้ติดต่อทีมงานนี่เอง
มันจะมีระบบไปเพื่ออะไรวะเขาก็ไม่บอกก่อนที่เราจะเติมนะ
รู้อย่างนี้เราน่าจะเติมเป็น True Money
เติมเงินอัตโนมัติ24 ชั่วโมง
อ่าฮะ
ลูกค้าสามารถทำการได้เองตลอดโดยไม่ต้องรอทีมงาน
แต่อันนี้ต้องรอเพราะเป็นพร้อมเพย์
ควรส่งเอกสารยืนยันตัวตนตามที่แอดมินแจ้งในแชทค่ะลูกค้าทำอัตโนมัติแล้วต้องให้เราไปติดต่อแล้วก็รอเป็นชั่วโมงอ่ะใช่ไหมล่ะมันแปลกๆมันคือเหมือนกับว่าเอาเงินเราไปแล้วแล้วต้องให้เรามานั่งรอเขาขอเอกสารเพิ่มเติมนะครับก็คือบัตรประชาชนแล้วก็พวกสำเนาถูกต้องเพราะว่าเขาคิดว่าเราเป็นมิจฉาชีพไปหลอกเอาเงินคนอื่นมาแล้วก็โอนให้เขาเนี่ย
ปึ๊บต้องเข้าแล้วแหละเครดิตอ่ะ
เฮ้ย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 เครดิตเข้า500แล้ว
โอเค อันนี้สุ่มบัตรการีน่ามีทั้งเป็นเชลแล้วก็มีทั้งเป็นมีเกลือเดียวนะ
ครั้งละ10เครดิตถูกนะเพราะว่าถ้าสตาร์ทที่75เชลนี่คือ50ถูกนะ
ถูก ใช่เอาเราเริ่มกันเลยอุ้ยหมุนแรงมากเลยครับทุกคนอันนี้
เฮ้ยไม่เกมหรอก เฮ้ย เอา
เรียก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้
ไม่ได้
ย
เสียใจด้วยนะครับไปหนึ่งที
มันเป็นการสุ่ม
โอเค
นี่เขาไม่ได้กำไรเลย เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ย
อ๋อเครดิต
50เครดิตคืนก็เท่ากับเราได้เงินคืน
เฮ้ยอันนี้เราเริ่มคุ้มแล้วนะเว็บนี้เราเริ่มเห็นความคุ้มแล้วนะใช่ใช่
พอเว็บบางเว็บอะจะเป็นแบบว่าสุ่มปุ๊บมันคือออกไม่ได้ 100% เลยไงการที่จะได้ยากมากอันนี้ยังพอแบบยังพอมีอะไรให้เราแบบว้าวได้หน่อยไหม21
ยังพอมีอย่างอื่นนะ
บาทก็
ก็คือแบบเนี่ยเราก็ยังแบบทรงๆอยู่400กว่า500อยู่เนี้ย
ยังดูน่าลุ้นกว่าเว็บที่มันแบบ
ใช่
ไม่ได้อะ
ถือว่าเป็นเว็บที่
ดูดีกว่าวงล้ออื่น
เขาไม่ได้จ่ายนะ
อันนี้คือเราลองทำให้ดูแบบจริงๆว่ามันเป็นยังไงเลยไม่มีการติดต่อก่อนนะอันนี้เราแค่แบบตีแผ่เลยว่ามันเป็นยังไงมาลองให้ดูเลยเราหมุนไปทั้งหมด100ครั้งดูว่าเราได้อะไรบ้างนะเราได้150 650
อุ้ยอุ้ย ประมาณนั้น พูดตรงๆว่าก็ไม่ได้คุ้ม
คือมันเป็นการเสี่ยงชั่งน้ำหนักดูนะว่าการที่เราเอาเงิน500ไปสุ่มกับเอาเงินมาซื้อเองอันไหนคุ้มกว่ากัน
การลองเล่นให้ผมดูหน่อยครับแล้วก็ส่งคลิปหนึ่งมานะผม
การสุ่มนะคะทุกคนคือเว็บนี้เลย ไม่เป็นพวกไอฟีฟายนะ
โอเคเรามาเข้ามาหน้าเว็บแล้วผม
สวยอะ
นี่ interface สวยมากนะก็คือน้องเขาก็ไม่ได้บอกนะว่าจะให้เราสุ่มอะไรแต่ในคลิปนะเขาบอกว่าสุ่ม ID เราเป็นสุ่ม
เว็บแนวเดียวกันเลยอะเฮ้ยอันนี้เหมือนไม่เกลือนะ
เอ้ยอันนี้ไม่
อันนี้หมุน ยังไงก็ได้นะเติม500ไปอ่ะก็ลองให้ทุกคนได้ดูนะสุ่ม ID ทุกช่อง ID ราคาหลักแสน
โอเคอะไรดีราคาหลักแสนโอ้ยกัน
เขาบอกว่ามีทุกช่องนะและเนี่ยอะไรอ่ะไม่ได้รับรางวัล
ไม่ได้รับรางวัลไม่รู้อ่ะปึ๊บโอ้ยเราหายไป35 บาทนะผมแต่ก็ไม่ได้อะไรเลยเอ้าไม่เราไม่เชื่อเราไม่ยอมครับเราสุ่มต่อเฮ้ยมันต้องได้อะไรบ้างแหละ
แต่เราไม่ได้ จริงๆมันต้องหยุดแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
เอ้ยไม่ได้รับรางวัลอีกแล้วนะคนอันนี้เราหายไป70 บาทแล้ว
ผมเห็นอันเนี้ย
เฮ้ยมี iPhone 13 ด้วย
iPhone 13 ด้วยในเว็บดูมีอะไรหูฟังคอมพิวเตอร์
หูฟัง คอมพิวเตอร์
iPhone 13
เฮ้ยไม่มีเกลือเลยนะ
เฮ้ยสุ่มได้
เราได้หูฟัง150 บาทครับก็เป็นของที่ถูกที่สุดในเซตนี้หายไป200มาขาดทุน50 บาทครับ
ขาดทุน
50 บาท
เฮ้ยเนี่ยมันจะหยุดมันชะลอแต่ตรงนี้ละ
เอ้ยเราได้
เฮ้ย
68 เพชร68 เพชรผมว่าเราน่าจะได้เพชรรัวๆเลยนะโอ้ไม่ได้ของรางวัลด้วย
เราสุ่มต่อฮะ999เพชร เรามีเพชรแล้วเราต้องมี ID Free Fire สักอันหนึ่งแล้ว
เออใช่เรามีเพชรโอ้ย68 รัวๆ
อ่ะ ตาสุดท้ายโอ้โหหยุดที่ไม่ได้แน่นอนเลยดูดิ
โอ้โห
เหมือนล็อกอะเหมือนล็อกอะตอนนี้ทุกคนเราได้หูฟังนะที่เราไปทดลองไว้อันหนึ่งกับเพชรปะ
ใช่ เพชรเพียบเลยนี่ไง
นี่ไงสิ่งที่เราหมุนได้มาเนี่ย
โอเคเราตอบคำถามของน้องคนนี้นะครับผมว่าลองเล่นให้ดูหน่อยโอเคเราลองเล่นให้ดูแล้วนะครับผมแต่ถ้าตามคลิปเนี่ยถามว่าได้ ID จริงไหม ID เราสุ่มไม่ได้
แต่ว่าเพชร
แต่ว่าเพชรได้จริง
ได้จริง
ใช่แล้วก็หูฟังเดี๋ยวรอทางเว็บตอบนะครับผม
จะบอกว่าเว็บแรกเอาไปสุ่มไม่ได้อะไรเลย
ไม่คุ้มครับผมไม่ได้อะไรเลยเว็บที่2ได้ของครับผมได้บัตรการีน่ามาเลย
อยากให้ทุกคนได้เห็นว่ามันเป็นยังไงจริงๆแล้วก่อนที่ทุกคนอาจจะแบบจะไปเสียเงินให้มันหรืออะไรเงี้ยก็ดูเอาดูของเราเป็นตัวอย่างแล้วก็ชั่งน้ำหนักเอาว่ามันคุ้มค่าไหมแล้วมันโกงไม่โกงก็ตัดสินกันเอาเองครับเราก็แค่ตีแผ่
คุ้มไหม มีบัตรการีน่าครับแล้วก็บัตร
ฟรีไฟมีเพชรฟรีไฟกับการีน่ารวมกันแล้วเนี่ย10
สุ่มฟรีไฟครับผม ใช่
ใบว่า10 กว่าใบแหละ
ประมาณนั้น
10 กว่าใบ
ก็ไปหากันครับอยู่ในคลิปเนี่ย
จริงๆแล้วรหัสบัตรอยู่นะ
อยู่ในคลิป
อยู่ในคลิปมันจะแบบ แล้วแต่ตั้งแต่ต้นคลิป
เอาบอกใบ้มันเป็นผี
ตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปอ่ะ ก็คือไปกดหยุดไปหาเองว่ามันจะแบบโค้ดจะขึ้นวิไหนมันจะขึ้นไม่ถึง1
ใช่ ใช่แล้วใครได้บัตรราคาเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะครับผม
วิอ่ะ ใครที่